Less than 10 minutes to landing in Barcelona. Ladies and gentlemen, our final approach to Barcelona now, one final check, seat belt fastened, seat back in a fully upright position with cameras down.
สวัสดีครับวันนี้บิรุซังพามาเที่ยวอีกแล้วนะวันนี้เราอยู่ที่ไหนเอ่ยคุณนายแม่ประเทศอะไร
สเปนบาร์เซโลนาท่าเรือสเปน
ตอนนี้เรา อยู่กรุงบาร์เซโลนาประเทศ สเปนนะเรามาทำอะไรกันเนี่ย
จะไปล่องเรือทะเลเมดิเตอร์เรเนียน
ปกติน่าจะเห็นบิรุซังแบบว่า ตอนหน้าคลิปก็จะเป็นแบบเครื่องบินลงใช่ไหมแต่วันนี้หน้าคลิปน่าจะเป็น เรือกำลังแล่นออกจากท่านะเพราะว่านี่เลยเรากำลังจะขึ้นเรือลำนี้เลยนี่
ปลินดิดา
ไม่ใช่
ปลินดิดา
เรือลำนี้ชื่อว่าเรือ Splendida นะครับของบริษัท MSC บิวซังจองมาตั้งแต่เดือนกุมภาแล้วนะกว่าจะได้นั่งคือเดือนตุลานะแบบจองประมาณหลายเดือนมาก8เดือนเลยเนี่ยเขาบอกเรือลำนี้นะใหญ่กว่าเรือไททานิก3เท่าแล้วก็หรูหรากว่าเรือไททานิกมากเดี๋ยวไปดูกันว่าข้างในเรือจะเป็นอย่างไรนะส่วนบิวซัง มีคนบางคนเขาถามมาว่าค่าตั๋วเท่าไหร่เนื่องจากบิวซังจองนานมากแล้วใช่ปะก็เสียค่าตั๋ว650ต่อคนนะได้ห้องเป็นห้องที่มีระเบียงตอนแรกอะเป็นห้องแบบราคาแบบห้องที่ inside คือห้องไม่มีหน้าต่างไม่มีอะไรเลยอยู่กลางเรือแต่ว่าจองเร็วไงก็เลยได้อัปเกรดเป็นห้องที่มีระเบียงก็เลยได้อยู่ห้องมีระเบียงแล้วก็เรือลำนี้จะมีทั้งหมด18ชั้นนะแล้วก็มีชั้นที่อยู่อาศัยคือชั้นที่5ถึงชั้น13ส่วนบิรุซังคุณนายแม่เนี่ยได้อยู่ชั้นสูงสุดเลย
13
คือชั้น13ชื่อว่าเพียโล อะไรไม่รู้ฟรานเชสกาจำชื่อไม่ได้ยากมากนั่นแหละเดี๋ยวเราขึ้นเรือกันเราไปดูกันว่าการขึ้นเรือขึ้นอย่างไรจะเหมือนกับขึ้นเครื่องบินหรือเปล่าและในเรือมันจะหรูหราอลังการยิ่งกว่าเรือไททานิกจริงๆหรือเปล่าไปดูกันเลย
ได้ภาษาสเปนมาคำหนึ่ง gracias
เพราะว่า Gracias
thank you
มันก็พอๆกับภาษาอิตาลีนั่นแหละคล้ายๆกันนั่นแหละเอาไปดูข้างในกัน นี่อันนี้เดินมาถ่าย ท้ายเรือนะ นี่เลยบิรุซังพักห้องนี้เลย เนี่ยห้องริมสุดชั้น13เนี่ยคือห้องบิรุซังเองห้องนี้
ดีเรือวิ่งแดดไม่ร้อนด้วย
ขั้นตอนการเช็คอินนะเดี๋ยวเราก็ต้องมาที่ Terminal B ก็คือเรือจอดอยู่ตรงนี้ใช่ไหมแล้วก็มาที่ Terminal B ก่อนแล้วก็เอากระเป๋ามา drop bag ไว้ตรงนี้เขาจะมีที่เขียนว่า drop bag แล้วก็มา drop ไว้เฉยๆแล้วเราก็เดินไปเช็คอินได้ อันนี้ให้คุณนายแม่เดินเข้าไปก่อน อันนี้ก็ผ่าน security ข้างหลังมาแล้วนะ ผ่าน security มาแล้วก็มาเช็คอินตรงนี้เลยมันจะมีเคาน์เตอร์เช็คอินเหมือนเช็คอิน เครื่องบินอะไรอย่างเงี้ย นี่นะอันนี้ก็เป็นโปรแกรมทัวร์รอบเมดิเตอร์เรเนียนของบิลซังนะก็จะเริ่มต้นที่บาร์เซโลนาก็ไปที่มาร์เซย์ประเทศฝรั่งเศสไปที่เจนัวอิตาลีลงมาที่เนเปิลอิตาลีเมสซินาอิตาลีแล้วก็ไปที่ตูนิสประเทศตูนิเซียแล้วค่อยกลับมาที่บาร์เซโลนา อันนี้ก็จะมีตารางให้ทั้งหมดนะว่า เรือจะออกกี่โมงถึงท่ากี่โมงของแต่ละวันนะ ทั้งหมดก็8วัน7คืน นี่พอเช็คอินเรียบร้อยแล้วเขาก็จะมีบัตรนี้ให้เรานะว่าเราจะได้ ห้องพักเบอร์อะไรได้นั่งโต๊ะกินข้าวที่ไหนชั้นไหนอะไรอย่างเงี้ย นี่พอเราเช็คอินเสร็จเรียบร้อยแล้วนะเราก็เดินออกมา เขาจะมีถ่ายรูปอย่างเงี้ยเราก็ถ่ายไปเถอะ แต่ว่าตอนรับรูปไปเสียตังค์เราก็ไม่เสีย แล้วพอออกมานี้จะขึ้นเรือเนี่ยมันก็จะมีร้านค้า ต่างๆตรงนี้นี่ โอ้นี่ดูความใหญ่โตอลังการของเรือซินี่โอ้โหดู ใหญ่โตอลังการไม่สามารถเก็บเข้าอยู่ในหนึ่งเฟรมได้เลยเนี่ย แล้วก็เดินตามทางเข้าไปเรื่อยๆแล้วก็เดี๋ยวก็เข้า terminal ตรงนี้นี่ อันนี้แล้วก็เข้ามาในงวงช้างแล้วนะเรียกงวงช้างหรือเปล่าก็ไม่รู้ เราเห็นเรืออยู่แบบว่าแค่เอื้อมแล้วว่า แล้วเราก็เข้าไปเลย เราเข้าในเรือแล้วเข้ามาข้างในเรียบร้อยแล้วเมื่อกี้ตอนเช็คเขาไม่ให้ถ่ายเขาก็แค่สแกนบัตรนะแล้วก็ลงไปอักไหนแม่ลงไปก่อน ตอนนี้มีปัญหานิดนึงคือว่าชื่อบนการ์ดมันไม่ตรงกัน
ปัญหานี่คือจะตกบันไดแล้วเนี่ย
โอ้ เรากำลัง
ดูบันได
เดินบนบันไดเพชรเหรอนี่ ระยิบระยับวับวาวตาไปหมดเลย ลงมาที่ชั้น5ก่อนอะโหแค่เปียโนก็เป็นเพชรแล้วเนี่ย วันนี้ลิฟต์อยู่ตรงกลางอู้ฮารูฮาลามาคุณนายแม่
ฮาโลฮาลามากดูสิถ่ายข้างบนบอกโอ้ยคนเดิน
ฮารูฮาลามาก เข้ามาในเรือเป็นไงบ้างคุณนายแม่
เลิศหรูอลังการ
แล้วหรูลังกาอุ้ยลิฟต์กำลังลงมาด้วย
สวยมากๆสวยกว่าโรงแรม5 ดาวที่เคยเจอมา
ใช่สวยกว่าโรงแรม5ดาวอีก
ที่เคยเจอนะ
เข้ามาปุ๊บก็ไม่ฟังเสียงเลยคุณนายแม่บอกว่าหิวข้าวมากจะไปกินก่อน เราก็ไปกินก่อนเลยอ่ะ เดี๋ยวขึ้นลิฟต์ไป อ่ะถึงชั้น14แล้วเราออกไปกัน นี่ไง มันมีบุฟเฟ่ตรงนี้ด้วยเบาๆ ไม่ใช่เบาๆสิ โบล่าโบล่า มาวันแรกจะไม่รู้อะไรเท่าไหร่ มั่วๆซั่วๆไปก่อนอ่ะ ว่ามันอารูฮารุฮาราอะไรเช่นนี้ดูซินี่
ดูสิ แม้เด็กก็เสร็จสิ
อ่ะมาห้องนี้กัน โบลาโบลา นี่นะนี่คือบุฟเฟ่ lunch ของที่นี่นะ มันก็จะมีอาหารประเภทอย่างนี้มั้งเนี่ย ไป นี่ตรงนี้ก็มีสลัดนะ
เก้าจานเนี่ย
แล้วตรงนี้มันก็มีอะไรก็ไม่รู้เนี่ย
นี่ไอ้ขาวๆนี่อะไรกระเทียมเหรอ
กระเทียมมั้ง กระเทียมดอง
ลาลาใส่
ส่วนนี้ก็เป็นผลไม้นะ โอ้ดูเขาแกะสลักได้น่ากินมาก
ไอ้กระเป๋ามันทองทองมาแล้วดู
นี่โอ้ยดูสิมันน่ากินไปหมดทุกอย่างเลยเนี่ยบิวซังนะแอบพกมีดจากร้านแมคโดนัลล์มาด้วยแหละเพื่อจะมากิน
เอาไข่ด้วย
วันนี้ก็มีลาซานญ่า มี พาสต้า โอ้ยมีช่างแบบ อาหารเพิ่มความอ้วนอ่ะสัปดาห์นี้บิวซังแต่ไม่ ลดความอ้วนเด็ดขาด
เออ
อันนี้อะไรไม่รู้ อันนี้ เนื้ออะไรก็ไม่รู้ของไหนแม่ นี่อันนี้ก็คือบรรยากาศภายในร้านอาหารนะ อยู่ชั้นที่14นะมองออกไปข้างนอกเนี่ยก็จะเห็นเป็นทะเลข้างนอกเลยนี่ทะเลข้างนอก
แม่อยากชิมอย่างละนิดอย่างละหน่อย
นายแม่เอาไม่เลือกเลยนะ สัปดาห์นี้ยกให้คุณนายแม่สัปดาห์หนึ่งว่าไม่ต้องลดความอ้วน
ไม่ต้องควบคุมน้ำหนัก
แต่กลับไปนี้ต้องแบบลดอย่างหนักนะ นี่อันนี้ก็มีไส้กรอก
จะกินอีกก็ไม่ไหวแล้ว
พิซซ่า อุ้ยดูขนมหวานนี่น่ากินมากเลยนี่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 อุ้ย เดี๋ยวหยุดก่อนหยุดก่อน เราต้องหยิบมูช็อกโกแลตนี่ซะละ
เอาป่ะ
เอา เมื่อกี้นะก็ว่าอิ่มแล้วใช่ป่ะก็ทิ้งโต๊ะมาละเดินกำลังจะกลับห้อง
แล้วมันจะหมดไหมเนี่ย
ผ่านของหวานเจอไอเนี้ย แล้วก็เจอไอเนี้ย โอ้ยมันสะกดบิรูซังได้เลย
เค้กอีกเยอะ
เลยต้อง stop อีกหนึ่งรอบอีกเราแค่ย้ายโต๊ะเท่านั้นเองแต่อยู่ในห้องอาหารอันเดิมแล้วเมื่อไหร่มันจะถึงห้องไหมเนี่ยอย่างเงี้ย
แล้วมันจะถึง
กี่โมงอ่ะมันทำไมมันใช้เวลานานมากเลยในการเดิน มูสช็อกโกแลตเห็นไหม
จากผลไม้
สุดยอด มันเหมือนไอติมที่ไม่แข็งอ่ะแต่เย็นแล้วแบบอร่อยมาก กินพร้อมกับ เยลลี่ส้มนะเยลลี่ส้ม มัน finale สุดๆอ่ะ อร่อยจริง stop บิรูตังได้เลยเนี่ย ผ่านมาอีกอันนึงก็คุณนายแม่อยากกินนี่อีกอ่ะ จะกินไหม
ไม่เอาแล้ว ใส่มาขึ้นข้างบนเขาไม่ว่าฮะ
อันนี้คือบรรยากาศในห้องบัฟเฟ่นะ เนี่ยนี่มันตรงท้ายเรือแล้ว อันนี้เรากำลังจะเดินไปที่ห้องเราอยู่นะ อันนี้คือทางเดิน ไปห้อง หาห้องไม่เจอ
หาไม่เจอ
นี่เลย ชั้น 13 ที่วิวสั่งพักนะ ชื่อว่า Piero della Francesca ชั้นห้องพักที่สูงที่สุดในเรือลำนี้
129
ไปด้านขวามือ หรือซ้ายมือ ขวามือ
ตกที่ถูกเลย ไปดีกินมากเลี้ยง
129 ไปตรงนี้ จำได้ว่าห้องพักมันอยู่กลางเรือ เจอห้องของเราละ13129คุณนายแม่ขายห้อง Welcome to Beer's room ห้องช่างอลังการเลยเช่นนี้คุณนายแม่เอาการ์ดมาเสียบก่อน พอเสียบการ์ดปุ๊บ ไฟก็จะเปิด
แล้วก็เอาออกได้ฮะ
แล้วจะออกมาไฟก็ปิดสิ เนี่ยนี่คือห้องพัก สุดฮารุฮารา
ดูห้องน้ำก่อน
พร้อมด้วยระเบียงไปดูระเบียงก่อนสิ
นี่มาดูนี่ถึงที่
อ่ะกดนี้คือเปิดนะ แล้วเราก็ เปิดมาเลย โอ้โห หนักมากประตู
จะต้องโอ้นี่ดู
อ่ะเข้าไป นี่มีพื้นที่ระเบียงให้นั่งตรงนี้ด้วย
แดดไม่ร้อนด้วย
นั่งจิบกาแฟ มองดูข้างล่างแล้วอุ้ยเสียว
ไหนถ่ายแม่จิ
วันนี้เรามองแบบว่าวิวทะเลเลยนี่นี่นี่อุ้ยสวยจริงๆสวยจริงๆเมื่อกี้เราเดินข้ามสะพานตรงนั้นมา
อาบิวซัง
อย่างนี้เลย
อาบิวซัง ความสุขนายแม่
อันนี้นั่ง drink นั่ง drink ก่อนออก
นี
ก่อนเรืออ่อก
เป็นยังไง ลืมญาติเลย
เนี่ยคือเป็นอุปกรณ์ตอแหลนั่นนะ เป็นอุปกรณ์เสริมฉาก ซึ่งเราไม่ได้เปิด ถ้าเกิดเปิดเราก็เสียตังค์ให้เรามาเสริมฉากเฉยๆเนี่ยอันนี้จากระเบียงท้ายห้องของบิรูซังเองนะ
น้อง
อ่ะกลับมาดูในห้องต่อ ตรงหน้าระเบียงนะเขาก็จะมีเก้าอี้โซฟา มีโต๊ะทำงานให้นะ แล้วก็มีโต๊ะเครื่องแป้งตรงนี้นี่เห็นไหม มีตู้เย็นข้างล่างให้ด้วย มี mini drink แต่ว่าเสียตังค์ทุกอย่าง แล้วก็อันนี้ก็คือ เตียงนอน ไปดูห้องน้ำสิ นี่อันนี้คือห้องน้ำ มีโถส้วมให้ตรงนี้แล้วก็มีเป็น ตู้อาบน้ำไม่ใช่ตู้อาบน้ำที่เป็นม่านอาบน้ำให้ในนี้นี่ ส่วนนี้ก็เป็น อ่างล้างหน้า ทุกอย่างทำได้ลงตัวเป๊ะๆเลย ออกจากห้องน้ำมานะตรงข้ามห้องน้ำเนี่ยมันก็จะเป็นตู้เสื้อผ้า มันก็เหมือนกับโรงแรมทั่วๆไปนั่นแหละ แต่สิ่งที่ไม่เหมือนโรงแรมทั่วไปก็คือนี่เลย ข้างบนมีเสื้อชูชีพ นี่มีเสื้อชูชีพให้สำหรับคนในห้องนี้ เกิดอะไรขึ้นก็หยิบเสื้อชูชีพตรงนี้ไป แล้วคุณนายแม่จะอะไรเนี่ย นี่นะแล้วบนเตียงเขาก็จะมีนี่ให้แต่ละวันเขาจะมีแบบเป็น daily program ให้ว่าวันนี้มีอะไรบ้างใช่ไหมอย่างวันนี้ใช่ป่ะ อันเนี้ยเรือออกจากท่าตอน5:30ใช่ไหมไม่ใช่เรือออก6 โมงแต่ว่าทุกคนต้องอยู่บนเรือแล้วตอน5:30นะ แล้วก็เดี๋ยวเย็นนี้ก็จะมีนี่เลย ดินเนอร์แบบกะโหลกกะลานะก็คือ gala dinner นั่นเอง suggest dress tonight ก็คือเป็นกาล่า คืนนี้เดี๋ยวบิวซังคุณนายแม่ต้องแต่งหรูสักนิดนึง ร้านนี้จะเป็นโปรแกรม Broadway Show นะวันนี้จะมีเรื่อง Coney Island ด้วยนะ Coney Island เป็นยังไงก็ไม่รู้ไม่เคยดูเหมือนกัน แล้วก็อันนี้ก็เป็นตารางเวลาว่าวันนี้ทำอะไรยังไงมีโปรแกรมอะไรบ้างอะอย่างนี้วันนี้ใช่ไหมบิวซังจะต้องไปกินข้าวตอน6:30ที่ห้องอาหาร ส่วนข้างหลังก็จะเป็น activity ใช่ไหมอย่างเช่นอย่างที่ว่าจะไปอันนี้เลย ไอ้ตรงเนี้ย salsa dance lesson อุ้ยไปเรียนวิธีการเต้นซาลซ่าหน่อย ตอน5:15นะที่ Aqua Park ชั้น 14 นี่แล้วนี่เขาก็มี dress code ให้ดูนะว่าถ้าเกิดสมมติเป็นกาล่าเนี่ยจะต้องแต่งตัวอย่างไรนะเขาจะมีบอกไว้ว่าต้องแต่งตัวแบบนี้เท่านั้น ถึงจะเข้าในห้องอาหารได้นะ แล้วในห้องนะเขาจะมีนี่ให้ด้วยมีโทรศัพท์นะเผื่อใครอยากโทรเข้าฝั่งได้นี่ก็จะเป็นโทรศัพท์ผ่านดาวเทียมนะ นาทีละ3 ยูโรกว่าๆแล้วหน้าโต๊ะเครื่องแป้งก็จะมีปลั๊กให้ด้วยใช้ได้ทั้ง110 220นะแล้วก็มีปลั๊กบอกว่า เป็นรูอย่างเงี้ย
Deck 16.
อันนี้ก็ขึ้นมาที่ชั้น16ก่อนนะนี่ มันก็จะมีบาร์ข้างบนนี้ และข้างเราก็สามารถชมลงไปข้างล่างเป็นสระว่ายน้ำได้อุ้ยน่าเล่นจังเลยมันจะมีสไลเดอร์ด้วยแหละเดี๋ยวว่าสไลเดอร์อยู่ไหนก็ไม่รู้ นี่คือเป็นเวทีที่สระอยู่ข้างหน้านี้เดี๋ยวเขาจะมีแบบสอนเต้นลงเต้นรำอะไรตรงนี้ด้วยนี่
หวีไปใส่รอง
แล้วก็ลงมาชั้น15นะนี่เดี๋ยวเราไปสระว่ายน้ำกัน โอ้ได้กลิ่นไอทะเล นี่สระว่ายน้ำตอนกลางวัน นี่เราขึ้นมาข้างบนนะก็จะเป็นนี่เลย อ่างจากุชี่ ดึงดังดึงดังหน้าแช่ เข้ามาข้างในนะก็จะมีสระประมาณเวิ้งๆตรงกลางนี้เขาบอกอันเนี้ยถ้าเกิดลมแรงๆนะหรืออากาศหนาวๆเนี่ยหลังคาเนี่ยมันจะปิดได้ก็จะกลายเป็นสระในร่มนั่นเอง นี่อันนี้คือโต๊ะพูลนะแล้วก็มีโต๊ะ table tennis นี่ด้วย เดิน อันนี้ก็เป็นอีกห้องอาหารหนึ่งนะตรงกลางเรือ สำหรับคนที่สูบบุหรี่นะเขาก็มีนี้เลยห้องสูบบุหรี่ cigar lounge นี่ บนเรือนะเขาจะมีนี่ด้วยมีคาสิโนด้วย อันนี้คือคาสิโน นี่อันนี้ Royal Palm Casino เขาจะเราถ่ายไหมเนี่ย เดินเดินดูคาสิโนสิ มีตู้ slot machine สำหรับดูดตังเราไปเยอะแยะเลยแต่ว่าคงไม่ได้แอมตังบิวซังแน่ๆเพราะบิวซังคงเสียดายตัง ถ้าเล่นแล้วได้จะไม่เสีย แต่กลัวเล่นแล้วไม่ได้ นี่อันนี้คือเป็นโต๊ะ อะไรนะรูเล็ตใช่ไหม รูเล็ตอะไรแบ็คแจ็คนะ รูเล็กอะรูเล็ก อันนี้ก็คือรอบๆคาสิโน เข้ามาดูเฉยแต่ไม่ได้เล่น
ชอบ
เสียดายตังค์ห้องคาสิโนสวยมากเดี๋ยวจะบอก chandelier นี่ก็แบบโอ้ยฮารูฮาราดูต้นเสาสิอย่างกับนินเชียเอานินมาทำเป็นต้นมะพร้าวเชียดูสิเนี่ยสวยสดงดงามอย่างยิ่ง แล้วก็บันได ขึ้นไปข้างบนนะ สวยยิ่งกว่าเรือไททานิกอะ
ดำทอง
จากคาสิโนข้างล่างขึ้นมาข้างบนนะมันก็จะมีราวให้นั่งกินรัมเล่นๆบนนี้ นี่อันนี้ก็เป็นห้อง theater อุ้ยอลังการมากใหญ่กว่าโรงละครบรอดเวย์บางโรงอีกเนี่ย นี่อันนี้ก็เป็น art ในเรือนะ เดี๋ยวเราเข้ามาดูอีกโซนหนึ่ง อันนี้ก็จะเป็นอีกบาร์หนึ่งมั้ง อันนี้อะไรเนี่ย อ่านไม่ออกเดืออะไรวะอ่านไม่ชัด
Jazz Bar
Jazz bar อ๋อ jazz bar
Jazz Bar
เดินไปเดินมาคุณนายแม่บอกว่าหิวน้ำใช่ไหมก็ขึ้นมากินน้ำที่ห้องอาหารที่เดิม พอขึ้นอาหารที่เดิมปุ๊บมันผ่านเนี่ย มันผ่านสเต็กหมูกับพิซซ่ามันเลยอดใจไม่ได้อ่ะ
ไส้กรอก
เลยได้ไปอีกหนึ่งเมนูภายใน2 ชั่วโมงโอ้แม่เจ้า นี่เดี๋ยวตอนจะมีงานดินเนอร์กะโหลกกะลาอีกนะ อันนี้ก็บรรยากาศยามเย็นของชายฝั่ง บาร์เซโลนา port นะ เดี๋ยวสักแป๊บหนึ่งเรือก็กำลังจะออกละ ตอนนี้เขากำลังย้ายไอ้งวงช้างออกไปจากเรืออยู่เนี่ย นี่นะเนื่องจากว่าเราอ่ะได้จองห้องเป็นแบบมีระเบียงใช่ไหมเราก็เลยมีโอกาสได้ดูเรือออกจากท่าจากห้องเราเองนะถ้าเกิดสมมติใครไม่มีห้องแบบนี้คือเขาเป็นห้องข้างในนะเขาจะต้องไปดูแบบ ชั้นดาดฟ้าอะไรเงี้ยซึ่งเขาก่อนบิวซังก็เคยมาเที่ยวเรือแล้วก็ต้องไปดูอย่างนั้นเหมือนกันเพราะว่าห้องไม่มีระเบียงแต่คราวนี้จองแบบมีระเบียงมาได้อัปเกรดฟรีมา ดูฝรั่งเขาดูเต็มเลยนี่ นี่อันนี้มองจากห้องเข้าไปนะเห็นกัปตันอยู่ใน ห้องกัปตันเรือเลย ตอนนี้นะครับบิวซังกับคุณนายแม่นะก็กำลังจะลงไปกินดินเนอร์แบบกะโหลกกะลากันนะข้างล่างคืองาน gala dinner นั่นเองงาน gala dinner เขาบังคับให้ใส่เป็นแบบนี้นะเป็นแบบทักซิโดหรือว่าเป็น black suit นะวันนี้บิวซังเตรียม black suit มานี่เห็นไหม ส่วนคุณนายแม่ก็เป็นอะไรนะ cocktail suit เอ๊ะ cocktail dress นะก็เป็นแบบนี้
นี่พร้อมขยายพร้อมขยาย
เขาขยายได้ เดี๋ยวไปดูกันว่าในห้องกินอาหารจะมีอาหารอะไรเด็ดๆให้กิน
ไม่อึดอัด
เดี๋ยวไปกินข้าวกัน โอ้ยห้องอาหารก็ฮารุฮาราอีกแล้ว ฮารุฮารายิ่งกว่าเรือไททานิกจริงๆเลยนะนี่ เราไม่แบบว่ายิ่งกว่าผู้โดยสารชั้น First Class อีกเนี่ย อันนี้ให้เห็นบรรยากาศรอบๆนะนี่ งานดินเนอร์กะโหลกกะลา นี่นะเมนูของงาน gala dinner นะก็จะมีนี่เลย appetizer ให้เลือกก่อนนะ เดี๋ยวบิวสั่งจะกินอันที่หนึ่งนะเป็น smoked salmon อะไรสักอย่างเนี่ย Dutte Imperial อะไรเนี่ยสักอย่างหนึ่งเป็นเชฟ recommend ด้วย ส่วนนายแม่เดี๋ยวจะกินอันที่สองเป็น snail หอยทาก สักอย่างหนึ่ง แล้วก็ นี่อันนี้ main course นะเดี๋ยว main course บิวซังจะกินนี่เลย Grilled king prawn นะก็คือกุ้งมังกรย่างนั่นเอง แล้วมันจะมีนี่ด้วยมี เป็ด orange อะไรก็ไม่รู้ แต่ว่าเดี๋ยวเราคงได้กินเยอะแหละเราคงสั่งต่อละ มีทั้งหน้าเลยเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นไวน์แต่ไวน์นี่เสียตังค์เราไม่กินไวน์อยู่แล้วบิวซังไม่กินไวน์อยู่แล้วถ้าไม่ฟรี
ถ้าไหนเสียตังค์เขาจะมีราคาบอก
แล้วก็อันสุดท้ายก็จะเป็น ขนมหวานนะขนมหวานเดี๋ยวได้กิน baked Alaska ละกันเป็น spongy cake layer with ice cream น่ากินมากๆนี่นะบนโต๊ะบิวซังนะคือโต๊ะ910นะเขาก็จะมีป้ายบอกว่าคนเสิร์ฟเนี่ยชื่อว่ารูเบิลนะมาจากฮอนดูรัสอันนี้คือพนักงานเสิร์ฟของโต๊ะของบิวซังเอง
เนี่ยคนนี้เสิร์ฟโต๊ะเราไปทุกมื้อเลย
ใช่ คนนี้นะก็คือ แต่รูเบนนั่นเอง พนักงานเสิร์ฟโต๊ะบิวซังคนนี้ นี่ขอบคุณนายแม่มาแล้วเป็นปลาแซลมอนลมควันนะ ส่วนของบิรุซังก็เป็นอันนี้เลย
หอยทาก
มันหอยทากอยู่ข้างในหรือเปล่าเนี่ย
ไม่รู้ลองแกะดูสิ
หูนี่มีหอยทากตรงนี้ด้วยนี่หอยทาก
หนึ่งตัว
ต่อด้วย asparagus soup นะนี่ asparagus soup
เบียร์ก็แอบ
นี่นะแล้วก็มีแบบว่าเป็น grilled king prawn นะเป็นกุ้งใหญ่
ชอบชอบชอบ
กุ้งใหญ่มากมี3ตัวเองอ่ะบิวซังจะกินพอไหมไม่พอเดี๋ยวเบิ้ล นี่บิวซังเบิ้ลขอเป็นเป็ด orange อันหนึ่ง ส่วนคุณนายแม่ขอเบิ้ลกุ้ง คุณนายแม่กินแบบว่า คนเสิร์ฟเอือมอ่ะ
ถ้าคนเปิดไหม
คนเสิร์ฟเอือม
โอ้ยเพลงดี
เขาบอกจะเป็นเซอร์ไพรส์ เดี๋ยวมันจะมาอยู่ในปากบิรุซังแหละ
Splendida! Meine Damen und Herren, einen wunderschönen guten Abend. Heute Abend haben wir Ehre, die Ihnen das Kuchen und Restaurant personell vorzustellen. Messieurs, Dames, le monde, bonsoir et bienvenue ce soir. J'ai le grand plaisir et l'honneur de vous présenter le personnel du restaurant et de la cuisine du notre ausgezeichnet, excellent.
ใช่
Thank you very much. Vielen Dank, merci beaucoup, muchas gracias, muito obrigado e buon appetito. Ciao ciao.
โอ้ยนี่มันพูดทีละ5ภาษาเลยนี่หว่า
อะไร
มันพูด5ภาษาพร้อมๆกันเลยอะ เนี่ยเขามาตัดเค้กอยู่ตรงนี้โอ้โหมันช่างน่ากินอะไรเช่นนี้ ข้างในเป็นเค้กไอติมด้วยอ่ะ นี่อันนี้นะก็มีเป็นเค้กไอติมที่เมื่อกี้เขา เดินเต้นระบำจุดไฟกันมาเนี่ยคือเค้กเนี่ยมันอยู่ในจานหน้าบิวซังแล้วล่ะ ออกมาจากร้านอาหารละ อันนี้ก็เป็นอีกร้านหนึ่งนะชื่อร้านซานตาเฟ่ โอ้ดูร้านนี้เขาก็ขายแบบว่า
ก็สวย จำไว้ที่
แกะสลักแบบสวยสดงดงามอย่างยิ่ง อันนี้ก็เป็นไวน์บาร์นะมีคนเล่นเปียโนให้ดูด้วย นี่อันนี้หลังบรรยากาศงาน gala dinner นะ ดูแต่ละคนเขาแบบว่าฝรั่งแบบว่า แต่งกันมาแบบว่าสุดฤทธิ์สุดเดชมากอะ เต็มที่กันเลยแต่ละคน อันนี้เรามาอยู่ตรงบันไดเพชรข้างหน้า ห้องโถงใหญ่ โอ้คนนี้มีแบบแอคอย่างนี้ด้วยเดี๋ยวคุณนายแม่ต้องไม่ได้แล้วต้องอย่างนี้มั่ง นี่นะหลังกินอาหารนะแล้วก็มานั่งรอดู ละครเชิงบรอดเวย์ วันนี้เรื่อง Courtney Island นะ นี่นานี่ก็อยู่ขึ้นมาหาอะไรกินข้างบนอีกแล้ว เรามาหาอะไรกินทั้งวันเลยอ่ะ
ทั้งคืนแล้วตอนนี้ทั้งคืนแล้ว
ตอนนี้นะเรือกำลังแล่นอยู่แต่เราไม่รู้สึกเหมือนเรือแล่นเลย มันเหมือนกับว่า เหมือนอยู่บนตึกบนพื้นดินธรรมดาอ่ะปากกลับดีกว่าก่อนที่จะมีอะไรใส่ท้องมาอีกกลับเข้ามาในห้องแล้วมีเมดเขาแอบมาปูเตียงให้ด้วยแหละเดี๋ยวเปิดประตูไปดูข้างนอกสิ โอ้โหได้ยินเสียงคลื่น ดูสิ เรือกำลังแล่นไปในทะเล ฟองฟอดแช มันก็เหมือนแล่นเร็วเหมือนกันนะเนี่ยดูสิเห็นไหม ไหนไกลๆตอนนั้นมี เป็นเรืออีกลำหนึ่งด้วย เรืออะไรเขาเนี่ย เอาเรือยี่ห้อเดียวกัน แล้วมันวิ่งไปไหนอะ อ่ะเซลฟี่ตัวเองบนระเบียงเรือแล้วกันอ่ะ ไม่แบบผาดโผนมาก แค่นี้พอละอ่ะ